สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียวันนี้หลังจากที่เราเพาะต้นถั่วฝักยาวนะคะ ผ่านไปแล้ว 20 วันเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เขาโตขนาดไหนแล้วนะคะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ วิธีเพาะเมล็ดถั่วฝักยาวในเมืองหนาวนะคะอันดับแรกเราต้องแช่น้ำทิ้งไว้1คืนก่อนค่ะ หลังจากมันพองตัวแล้วค่อยนำลงแปลงเพาะนะคะ วันนี้เราก็หมักไว้1คืนก่อนค่ะสาเหตุที่บ่มไว้ก่อนก็เพื่อต้องการให้เขางอกเร็วนะคะเพราะว่า อากาศข้างนอกหนาวอยู่ค่ะแล้วก็มาบอกวิธีการเพาะตะไคร้แบบง่ายๆนะคะตะไคร้ที่เราเอามาทำอาหารนะคะเหลือ จากทานแล้วก็นำมาชำไว้เพื่อที่จะปลูกไว้ทานต่อไปนะคะโดยตัดเป็นท่อนค่ะเอาส่วนล่างนะคะเราตัดแค่ประมาณ1นิ้วก็พอค่ะจากนั้นก็นำไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์ รากเขาก็จะออกมานะคะแล้วก็เขาจะแตกยอดออกมาก่อนแล้วค่อยนำไปชำลงดินนะคะจะได้ติดง่ายๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาดูว่าต้นถั่วของเราเกิดหรือยังนะคะผ่านไปแล้ว 20 วันนะคะหลังจากที่เราเพาะและหลังจากที่แช่ เมล็ดเราก็นำลงปลูกในหลุมปลูกนะคะ เราทำเฮาไว้เฮาเล็กๆกลางคืนนี้อากาศหนาวค่ะ อากาศเย็นค่ะ มาดูกันว่าเริ่มออกหรือยังนะคะดูสิสูงแล้วนะคะเริ่มแตกยอด อายุ 20 วันค่ะ อายุ 20 วันอีก ประมาณ1อาทิตย์ก็จะเอาลงมาแปลงปลูกแล้วนะคะ ต้นสูงแล้วค่ะ ทำไมเราถึงแช่เพราะว่า ปลูกพืชในเมืองหนาวนี่มันงอกยากค่ะทุกคน งอกยากมาก อันนี้เป็นต้นมะระของเราเกิด เพิ่งโผล่มา1ยอดนะคะส่วนอันนี้เป็นต้นผักชีก็กำลังงอกนะคะผักชี และนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะเราเอา เพาะจากผลของสตรอเบอรี่ค่ะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เริ่มออกดอก ก็จะได้กินแล้ว ก็ตอนแรกก็ปลูกในพื้นดินค่ะทุกคน ตอนที่ปลูกในพื้นดินนั้นสวยงามมากเลยนะคะทีนี้ แม่จินฮีก็เลยเอามาปลูกในกระถาง เพราะว่าปลูกในพื้นดิน พ่อบ้านก็จะเอายาไปฉีดยาฆ่าหญ้า ก็ทำให้ ผักของเราตาย พืชของเราตาย เกือบไม่รอดนะคะ อันนี้ ทำไมถึงรอดก็เพราะว่าแม่จินฮีก็เอามาปลูกในกระถางไว้ก่อน ถ้ามาฉีดในกระถางก็คง เป็นเรื่อง ต้องทะเลาะกันแน่นอน นี่คือต้น ตะไคร้ของเรานะคะ ตอนนี้ก็แตกยอดแล้วนะคะ สลัดก็กำลังงามเลยค่ะ อันนี้แม่ย่าแกหว่านต้น กำลังงามนี่ก็เป็นชีกิมชีนะคะ เป็นภาษาเกาหลีแต่ กำลังพอดีกินเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะกำลังออกดอก ออกดอกเสร็จแล้วมันก็ออกผลนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ได้พาเพื่อนๆไปชมต้น ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ที่เพาะทิ้งไว้ 20 วัน แล้วก็วิธีการปลูกตะไคร้แบบง่ายๆมาฝาก แล้วก็พาชมพืชผักผลไม้ที่เราปลูกตอนนี้กำลังงาม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ